สวัสดีครับผมผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีทุกเช้านะครับเจ็ดโมงเช้าในทาง Channel YouTube นะครับส่วนทางชั้นเรียนนะครับจะแปลกๆไป สองสาม วันนะเพราะว่า ผมอัดคลิปพร้อมกันอาจจะใส่เสื้อตัวเดียวกันแต่อัดต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่า วันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยผมเจ็ด แปดเนี่ยผมไม่ไม่ว่างไม่สะดวกนะครับก็เลยจะอัดคลิปทิ้งไว้ให้อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันสดๆนะครับอาจจะเป็นคลิปวิดีโอนะครับให้ติดตามกันแต่ก็ได้ชมก่อนทาง Channel YouTube อยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคเลขนี้เป็นเลขถัดมาจากกลุ่มเลขของ เรียกว่าอะไรกลุ่มเลขกลุ่ม เลขไหวพริบอ่าที่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้าคือเก้าห้าสี่เก้านะอันนี้สลับกัน ห้าสี่เก้าห้า <laughs> ดีนะขอให้เพื่อนเลย <laughs> สลับไปสลับมานะครับโอเคกลุ่มนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น วิเคราะห์เป็นระบบ ต่างกันอยู่พอสมควรนะคลิปที่แล้วจะเป็นสี่เก้าเนาะอันนี้จะเป็น เก้าห้า อ่าแต่จริงๆแล้วที่ที่สอบถามเขามาเขามองว่าไอ้สี่เก้า ห้าเก้าเนี่ยพวกนี้มีเป็นเลขของมีคนมีไหวพริบไหมสำหรับผมผมคิดว่าก็ก็โอเคนะ แต่อาจจะมีความต่างกันอะไรไงเดี๋ยวมารีวิวกันนะครับผมอ่ะก่อนไปถึงนั่นกรรมภูที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับห้าสี่เก้าห้าเหมือน เลขกลุ่มที่แล้วเลยมีสามคู่แต่ว่าอาจจะสลับตำแหน่งกันมีสามคู่ซึ่งไม่ซ้ำกันก็มี นะครับสี่ห้าห้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะครับกลับไปดูเลขคู่ได้นะครับทั้งสามคู่ทำไปแล้วถ้าแบ่งเป็นกลุ่มสี่ตัวไอ้กลุ่มสามตัวนะครับก็จะเป็นห้าสี่เก้า เก้าสี่ห้าแล้วก็สี่เก้าห้า ห้าเก้าสี่นะครับ กลุ่มสามตัวนี้อาจจะไม่เหมือนกับกลุ่ม ก่อนหน้านี้นะครับก็แยกกันไปทั้งสองกลุ่ม สลับกันไปสลับกันมาเนี่ยครูเอกทำไว้หมดแล้วนะครับผมกลับไปดูได้ย้อนหลังเนาะอ่ะมาเข้าประเด็นนะครับ แบ่งเป็นหน้ากับหลังเนาะ สำหรับการรีวิวสี่ตัวนะแบ่งเป็นหน้ากับหลังขอพูดด้านหลังก่อนนะครับจะได้ จะได้รู้ว่าเอ้ยมันเป็นวิเคราะห์เป็นระบบยังไงนะครับคนเลขท้ายห้ามาอีกแล้วนะคนเลขท้ายห้าพูดกันบ่อยมากคนเลขท้ายห้าข้อเด่นคือ ชอบวิเคราะห์ชอบคิดก่อน มองภาพก่อนมีลำดับขั้นตอนก่อนอะไรเข้ามาปุ๊บมีลำดับก่อนเราต้องคิดอะไรก่อนนะวิเคราะห์ นะชอบวิเคราะห์ชอบเอามาเก็บมาคิดก่อนว่าเออจะต้องงี้แต่ก็ไม่ได้แบบ ตึงมากนะก็ตึงระดับหนึ่งก็คือเหมือนกับแบบว่าไม่ใช่ว่า ได้ข้อมูลอะไรมาแล้วตัดสินใจเลยคือการตัดสินใจอาจจะไม่ไหว อาจจะไม่ไหวนะครับคนห้าท้ายอาจจะไม่ไหวแต่ก็ไม่ได้ช้ามาก โชคดีที่ตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าคราวนี้แนวคิดของคนเลขเก้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะไปในแนวทางของการที่แบบเปิด อ่าไม่ใช่ดิ ไปในทางของ คนที่ <coughs> อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับคนที่มองอะไรค่อนข้างจะนอกกรอบนะครับพอดีผมเปิดจอแล้วมันบังจอ <laughs> คนที่คิดอะไรค่อนข้างจะนอกกรอบคือเขาเป็นคนที่ เอาอะไรเข้ามาปุ๊บรับสารอะไรเข้ามาปุ๊บเขาจะลำดับขั้นตอนว่าจะต้องยังไงมองแบบยังไงดีนะนู่นนี่นั่นคือพิจารณาก่อน แต่ว่าแนวคิดเขาค่อนข้างจะแบบพอพิจารณาแล้วแล้วมันจะไปทางไหนได้ เขาก็พร้อมไปนะเออเขาจะไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแบบว่าเฮ้ยไม่เอาตรงนี้ เลยแต่ว่ามันก็จะมีลำดับว่าอึ๊บ มา ขอดูก่อน จริงๆส่วนตัวผมชอบห้าเก้ามากกว่าเก้าห้าเพราะว่าอย่างน้อยพอเข้ามาปุ๊บเฮ้ย มีอะไรใหม่ทำใหม่เลยอะไรอย่างงี้คิดอะไรใหม่เลยแล้วค่อยมาเรียงลำดับทีหลังว่าเออจะต้องทำอะไรก่อนแต่ถ้าเป็นเก้าห้าปุ๊บคิดก่อน มองพื้นฐานตัวเองที่ตัวเองมีก่อนความรู้ของตัวเองการศึกษาของตัวเองว่าประสบการณ์ตัวเองมีแค่ไหนวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไง แล้วค่อยไปดูว่ามันจะปล่อยไปทางไหนได้บ้าง นึกออกใช่ไหมครับมันก็เลยจะอาจจะดูช้ากว่าห้าเก้า ดูช้ากว่าแน่ๆเก้าห้าเนี่ยมันดูช้ากว่าแต่ว่า วิธีการคิดหรือแนวคิดมันค่อนข้างจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่า คือใช้เวลาคิดนานไง พอมันคิดนานมันแต่ว่าโชคดีที่มันไม่ได้เป็นเลขห้าเลขเจ็ดนะมันเป็นเลขเก้า อ่ะพอมันเป็นเลขเก้าปุ๊บรู้แล้วว่าตัวเองพร้อมยังไง ใช้เวลาสักอึดใจหนึ่งอะมีหนึ่งพร้อมไงแล้วพอจะเอาไอเดียไปใช้เนี่ย เขาก็จะดึงออกมา ดึงออกมาได้เลยเออประมาณนั้นน่ะ เหมือนคนที่ เก้าห้าสำหรับผมเหมือนนักเรียนที่อ่านหนังสือก่อนสอบอะ อืมอ่านหนังสือพร้อมแล้ว เออแล้วจะไปสอบ เพราะนั้นสังเกตดูนะครับคนที่หัวไว หรือมีลำดับหรือคล้ายๆกับว่าเขาชอบใช้สัญชาตญาณในการทำข้อสอบกับเด็กที่อ่านหนังสือเต็มที่มันจะมีความต่างกัน คนเลขเนี้ยความมั่นใจอ่ะค่อนข้างจะสูง เพราะว่าอะไรเพราะเออแน่นแล้วอ่านมาเยอะแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอข้อสอบที่ไม่เคยอ่านเลยเนี่ย คนเนี้ยจะค่อนข้าง หยุดนานหน่อย <laughs> นึกออกใช่ไหม คือมั่นใจจริงแต่พอไปไปเจออะไรที่มันไม่เคยเจอจริงๆอ่ะ แต่มันจะเจอน้อยมากแต่ถ้าไม่เจอจะจะไม่เหมือนคนที่สมมุติว่าเป็นความต่างของที่ไม่วางห้าเก้าเก้าห้านะความต่างของไอ้คนเลขเก้าเนี่ย ห้าเก้าเนี่ย เจออะไรที่ไม่เคยเจอมันหาช่องได้มันเอ้ยมันไปดึงตรงนั้นตรงนี้มาเร็วแต่ถ้าเป็นเลขห้าเนี่ยปุ๊บอะไรที่เกินไปหน่อยจากสิ่งที่รู้ไม่รู้เนี่ย นาน <laughs> แต่เขาจะไม่ทำทันทีนึกออกไหมมันจะแบบเขาจะไม่ได้แบบรีบมาก มันทำให้โอกาส เออในการที่จะวิเคราะห์อะไรมันจะค่อนข้าง เออแบบ น่าเชื่อถือในบั้นปลายมากกว่าอืมแต่ไอ้เก้านี่คือเสี่ยงดวง <laughs> เสี่ยงดวงแต่มันก็เร็วไงมันทำได้หมดอ่ะนึกออกใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกไหมนะ แต่เลขห้าก็โอกาสจะถูกก็ห้าสิบห้าสิบแต่เลขเก้านี่อาจจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเก้าท้ายนะแต่ อ่ามันเร็วกว่ามันมีโอกาสที่ไปทำข้ออื่นได้เยอะกว่าเนี่ยนี่คือความต่างอันนี้พูดเปรียบเทียบนะครับในมุมของถ้าเกิดเป็นนักเรียนในการทำข้อสอบผมมองว่าเลขห้าท้ายเนี่ย ดูจะมีความมั่นใจ และดูจะเป็นภาพที่ทำให้ผู้ปกครองชอบ <laughs> เออชอบเอ้ยคิดก่อนอย่าเพิ่งรีบไปคิดก่อนอะไรพอพูดถึงเรื่องเรียนผู้ปกครองชอบแบบนี้ไงแต่ถ้าเราผมผมมองว่า ไปเลย <laughs> ผิดเดี๋ยวก็ไปเรียนเอาใหม่อันนี้คือมุมผมนะทั้งที่ผมเป็นครูผมรู้สึกว่ามันไม่เครียดไง เก้ากับห้านะมันต่างกันแต่พอเป็นห้าปุ๊บ มันก็จึงเหมาะกับผู้ใหญ่อะ จริงๆถามว่าเด็กเหมาะไหมก็อาจจะเหมาะกับเด็ก บางคนน่ะผมชอบผมชอบเด็กที่มีจินตนาการแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบเด็กที่มีความรู้เยอะๆนะมันมันก็มันก็ต่างกันแต่ผมรู้สึกว่าผมมีความสนุกว่าสอนสอนเด็กที่มีจินตนาการมันสนุก แต่ถ้าสอนเด็กที่มีความรู้ อาจจะไม่สนุกแต่เขาได้ความรู้ไงแต่เขาแบบเอ้ยแน่นน่ะเออเขาอาจจะเป็นเหมาะกับอาชีพอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอห้าท้ายปุ๊บมาเลขเก้านี่พอเขารู้เขาแน่นปุ๊บอ่าเขารู้ว่าต้องทำไงแต่ข้อดีของกลุ่มนี้ครับในตำแหน่งต่อมาคือเป็นเลขสี่ พอมันเป็นเลขสี่ปุ๊บ วิธีการที่เขาคือมันแน่นตั้งแต่ตอนแรกนึกออกไหมคือตอนคิดอาจจะนานหน่อยแต่เมื่อไหร่ที่แนวคิดนั้นได้ใช้ได้เอาไปใช้เขาจะคล่องมาก เร็ว เออเร็ว นะครับ แล้วก็มีจุดดีอีกจุดหนึ่งก็คือ วิธีการพื้นฐานการทำงานเขาเป็นเลขห้า เขารู้ว่าจะไปจับมันอยู่ตรงไหนเขาสามารถ เป็นคนที่ถ่ายทอดสิ่งที่เขาคิดนะ ไปให้คนที่รับสารนะ เป๊ะค่อนข้างจะเป๊ะ แล้วไม่ได้ใช้เวลานานนะ คือถ้าเขารู้แล้วคือตัวที่เขาจะนานแต่พอไปถึงอีกคนหนึ่งที่รับสารหรือว่าลูกน้องหรือว่าคนร่วมงานเนี่ยมันจะเป๊ะมันจะเหมือนที่เขาคิดแล้วไปถ่ายทอดตรงนั้นพวกนี้ทำงานพลาดยากแต่ว่าไม่ได้ช้าด้วยไงข้อดีมันอยู่ตรงนี้ มันจะต่างจากไอ้พวกห้าห้าห้าหรือว่าห้าเจ็ด ห้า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 หนึ่งห้าอะไรพวกนี้คือถ้าอันนั้นมันเปี้ยมาก คือถามว่าสารมันยังไงปลายทางเป็นแบบไหนใช่ไหมใช่ เหมือนกันเป๊ะแต่กว่าจะไปถึงอ่ะอธิบายนานมากแต่คนเนี้ยทักษะนะครับทักษะที่เขาเก่งก็คือ มันมีระบบในหัวของเขาที่แบบปุ๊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 บ นึกออกใช่ไหมมันเป็นการคัดลอกแบบ copy paste ที่เป๊ะ เออมันเร็วด้วยนะมันไม่ใช่เร็วเขารู้ว่าจะต้องถ่ายทอดยังไงเขาวิเคราะห์ก่อนอ่ะจะไปทางไหนได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะไปตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ้าว มา เป็นคือเลขแบบนี้มันเหมือนกับอาชีพครู ที่ ที่สามารถถ่ายทอดให้นักเรียนรู้รู้รู้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะสื่อสารได้เก่ง อันเนี้ยให้มองภาพนี้คนอาจจะมองว่าเออมองเป็นครูแต่ทีนี้ผมมองถึงถ้าเกิดเป็นนักธุรกิจอ่ะ ถ้าคุณข้างหน้าคุณเป็นเลขลักษณะของการบริหารและข้างหลังคุณเป็นเลขเนี้ย มันเด่นไหมสำหรับผมผมก็ว่าเด่นนะ คุณรู้ว่าแนวคิดคุณยังไงแล้วคุณไปถ่ายทอดให้ ลูกน้องคุณ ทำ เป๊ะ เหมือนอย่างที่คุณคิดเลย นึกภาพออกใช่ไหมเพราะนั้นเราไม่ต้องไปฟิกว่ามันเป็นอาชีพอะไร ชอบแนวคิดแบบนี้ไหม ถ้าคุณชอบก็โอเค นะครับอันนี้คือแถวทางหลังนะครับส่วนด้านหน้าไม่ค่อยต่างมากเกี่ยวกับกับกลุ่มที่พูดก่อนหน้านี้ เป็นคนที่วางตัวดีสุขุมนะครับแต่ก็ดูมีความคล่องตัวมีความเป็นตัวเอง แล้วก็พูดจาอะไรดูมีหลักมีเกณฑ์มีความฉะฉาน นะครับพูดคล่องนะมีสี่เก้าก็ต้องเป็นคนพูดคล่องอยู่แล้ว แต่ไม่ได้คล่องแบบไร้สาระเป็นคนที่คล่องแบบมีรูปแบบในการพูดการเข้าถึงได้ชัดเจน นะครับบุคลิกแทบจะไม่ต่างจากกลุ่มเมื่อกี้เลยไม่ต่างจากกลุ่มอ่ากลุ่มก่อนหน้านี้ก็คือ อ่า เก้าห้าสี่เก้าอ่ะ นะครับไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่วางตัวดีมีกาลเทศะพูดจาฉะฉานนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าเป็นลักษณะของงานราชการงานที่ต้องอาศัยความ น่าเชื่อถืออ่ะกลุ่มเลขนี้โอเคแต่ถ้าเป็นเรื่องของแรงดึงดูด เรื่องของผู้ชายผู้หญิงเรื่องอะไรพวกนี้มันอาจจะดู มาตรฐานไปนะครับ อาจจะไม่ได้เด่นนะครับ อ่ะ เรื่องต่อมาไหนๆก็พูดถึงเรื่องการดึงดูดแล้วพูดถึงเรื่องความรักเลย ความรักของคนเลขนี้นะครับความรักของคนเลขนี้ อยู่ที่ว่า คุณล็อกเป้าหรือยัง ถ้าคุณล็อกเป้าผมเชื่อว่าได้ เพราะคุณรู้ว่าสมมติคุณจะจีบใครนะ คุณรู้ว่าเขาต้องการอะไรบ้างคุณจะศึกษาก่อนก่อนที่คุณจะลุยอ่ะ นึกออกใช่ไหม เออถ้าคุณชอบสไตล์แบบเนี้ย โอเคแต่คุณจะไม่แบบ ไม่ค่อยฝืนตัวเองว่าอยากทำอะไรหรือไม่อยากทำอะไรคุณจะศึกษาคู่ของคุณก่อน แต่ถ้าเราไปจีบคนเลขนี้นะ คุณก็ต้องรอหน่อย <laughs> เขาก็ต้องศึกษาคุณก่อนนึกออกใช่ไหมเป็นเลขกลุ่มที่ต้องศึกษากันและกันก่อน นะครับถึงจะยอมเปิดใจนะเออมันอาจจะเป็นแนวที่เราอาจจะรู้สึกเออทำไมหน้าอะไรเงี้ยแต่ก็ตามสไตล์เลขครับแล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบแบบนี้นะอ่าต้องรู้เรื่องกันก่อนสิแล้วค่อยมาว่ากันต้องมีเปิดใจเปิดอะไรกันก่อนสิเออคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่ความความชอบแต่ละท่านนะครับส่วนเรื่องของรัก ส่วนเรื่องของการเงิน มองระดับมองขั้นตอน เลขกลุ่มอย่างเงี้ยมาคล้ายๆกัน ถ้าเป็นมันเด่นเรื่องการทำงานไงเด่นเรื่องการคิดวิเคราะห์ไงเพราะนั้นการจ่ายออกเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยนะอยู่แล้วไม่ค่อยน่าน่าน่ากังวลแต่ถ้าคุณมองว่า ต้องหารายได้ได้มากๆสูงๆแบบปุ้ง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 เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ตอบโจทย์แต่ถ้าคุณต้องการรักษามาตรฐานการหารายได้ของคุณให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเฮ้ยไม่มีพลาดแน่นอน ไม่มีไม่มีแดง เขียวไปเรื่อยๆ โอเค <laughs> โอเคถ้ามองแบบนี้ไม่มีแดงมีเขียวไปเรื่อยแต่ไม่ใช่เขียวแบบ เลยไปถึงสีทองอะไรขนาดนั้นไม่ไม่ไม่ <laughs> ก็ได้แต่เขียวแหละนะครับ ก็เต็มสิบภาพรวมนะครับการใช้จ่ายการอะไรก็ให้เจ็ดครับให้เจ็ดถึงแปดเพราะหาไม่ได้เก่งนะ หาไม่ได้เก่งเป็นคนที่แบบ หาเป็นลำดับเป็นระบบงานตอนเหมาะกับงานที่มันเป็นงานแบบรูทีนประมาณนี้มี เป็นลูกจ้างหรือไม่ก็เป็นเจ้าของบริษัทที่เปิดตอนนี้ปิดตอนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เก่งนะ แต่เก่งในเรื่องของการจัดการการเงินที่ดีคือถ้าไม่เป็นเงินตัวเองอ่ะโอ้โหไม่มี ไม่มีไม่มีหลุดอ่ะ <laughs> นะครับถ้าเป็นเงินของคนอื่นเนี่ยเป๊ะๆแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นถ้าเป็นเรื่องของพวกนักบัญชีพวกอะไรพวกนี้ก็ถือว่าตรงตรงชีพตรงสายเหมือนกันครับผม อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับถ้าใครมีข้อสอบถามใดก็สามารถมาในทาง Channel YouTube ทางเพจนะครับแล้วก็ ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์สามารถสอบถามกันได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ kruakeforecast ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดี